รถปีสองพันยี่สิบสองหรือปียี่สิบห้าปีอะไรปีนี้ปีห้า
ปี
ปีนี้ไป
ยี่สิบห้า
ปียี่สิบสองรถอายุกี่ปี
ปียี่สิบสอง สามปีครับ
รถปีหกห้าหรือปีสองพันยี่สิบสองปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้ารถสามปีหน้ากระจังตัวใหม่แบบนี้กล้องหน้าแบบนี้โลโก้แบบนี้หลังคาเปิดได้หรือว่าซันรูฟแบบนี้
กล้องหน้า นี่
เป็นไงรถใหญ่นะครับไม่ใช่รถเล็กนะครับเครื่อง
ครับ
สองพัน เอส พี เอส พี คือตัวตัวท็อป
ตัวท็อปนะอ๋อ
มา สีเทาลัมโบต้องรอรถนะครับต้องจ่ายเพิ่มนะครับอยากได้รถสีนี้นะมาช้าๆมาบอกอะไรจ๊ะ
เบาะเบาะไฟฟ้าครับผม
ใช่ ไฟฟ้าเบาะเกียร์ไม่ได้ชิปหลังคออะไรดูภายในดิ
โอ้โหพี่ MAZDA นะเขาขึ้นชื่อเรื่องความหรูหรานะ
Mazda CX สามสิบ Generation ล่าสุด
ครับ
Mazda ขับดีอัน Mazda สองคันเท่าไหร่
ครับผม
Mazda สองคันเท่าไหร่
เจ็ดแสนห้าครับ
Mazda สองดีเซลเจ็ดแสนกว่าอันพูดถูก
ครับผม
Mazda สองดีเซลเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
โอ้
Mazda สองเบนซินปกติหกแสนกว่า Mazda สองตัวไม่มีอะไรเลยนะเริ่มเริ่มนะเกียร์ธรรมดาห้าแสนกว่า
เริ่ม ห้าแสนกว่า
Mazda CX สามสิบ มีซันรูฟเครื่อง สองพัน ตัว เอส พี ราคาตอนที่เขารับมานะครับ
ครับ
มาเนี่ยดูเองเลยมานี่มานี่มานี่
โอ้โหพี่
ราคาตอนรับมาเท่าไหร่
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
ขาดพันหนึ่งล้านสอง
เอ้า
ขาดเท่าไหร่
ละพันมือพันหนึ่งครับ